สวัสดีครับ เล่นเป็นเพื่อนพ่อ อี พี สี่ ครับ นี่วันนี้เขาจะเอาไปงาน Sunday Ride and Drive กัน มากันหมดละ เดี๋ยวเตรียมตัวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่งานเลย บาย ไป รอพี่เขาไปเติมน้ำมัน มากันยังพ่อ เขามากันยัง เติมน้ำมันใช่ไหม ผมกลับด้านกล้องไม่ได้ <laughs> ไปดีกว่าเตรียมตัวดีกว่าตอนนี้เราก็มาถึงงานกันแล้วนะครับ ดูบรรยากาศดูคน คนเยอะมากดูได้ ปีนี้เดินมาซื้ออาหาร เดี๋ยวเรากลับไปที่รถเราแล้วเดี๋ยวเราถ่ายกันอีกทีนึง โอเคไหม โอเคแหละ เจอกันครับ มาเรามาเก็บ footage กัน แน่ๆนี่ฮอกกี้ครับ ฮอกกี้ตอนนี้ขี่ดีแฮกเกอร์อยู่ นี่บรรยากาศในงานก็จะมี มีฮาร์เลย์มีนี่อันนี้น่ารัก นี่น่ารัก มีเจ็ต แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามเป็นอิตาชาคลับ นะครับ ไม่รู้ได้ยินไหมไม่น่าจะเบา พวกเล่นเอากล้องหน้าถ่ายด้วยนะมันจะชัดนะมั้ง รักคือ มันจะเป็น อี พี ที่น่าจะสั้น เดี๋ยวเดินกันเดี๋ยวเดินกัน นี่ครับบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศในงาน สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะ นวลชาวแก๊งเรา ชาวแก๊งบกมือหน่อยชาวแก๊งบกมือหน่อยเออ นี่ก็คือกลุ่มนะครับ Mini Bike Underground Club วันนี้มาในนาม Mini Bike Underground Club ก็คือมากับกลุ่มมังกี้นั่นแหละนั่นคุณพ่อ ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ มีของมาขายด้วย แล้วก็นี่ ซี ที นะครับ หนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน ห้าคัน ห้าคัน จริงๆมีคันจอดอยู่ตรงนี้แต่เขากลับไปแล้ว รถผมเอง ไม่ได้ล้างครับ ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างเลย นอกจากคันนี้นอกจากไม่ล้างแล้วไม่เอากุญแจออกด้วยนะฮะ รถผมเองนี่แหละ เพราะพี่ลืมกุญแจไว้ที่รถ
ไม่หายหรอกนะสมาชิกเยอะ
ใช่ฮะ ถ้าหายมันก็ไม่รู้ตัวพี่เมื่อกี้
ไม่รู้รถใครแล้ว
ครับ นี่ ไม่ได้ล้างมาเลย วันนี้เอามาออกงานกับคุณพ่อ เนี่ยรถโด้รถเพื่อนๆ
เขาแจกสติ๊กเกอร์หรือเปล่านะ
นั่นน่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะขี่ไปไหนต่อหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีไป ร้อนไหม ขายของด้วย
ขายของนิด
หนุกไหมพ่อ
ก็สนุกดี
เมื่อกี้เห็นมีจับฉลาก ใช่ไหม กิจกรรมของ
กิจกรรมของ Mini Bike Underground กิจกรรมของกลุ่ม
วันนี้มาประมาณกี่คันเท่าที่ดูดูก็
ทำอะไรกันอ่ะ
สวัสดีคร
คืออะไรอ่ะนี่คืออะไร
ับ นี่คือ อี พี สี่ของวัน
อี พี สี่ของอ้นไง
ใช
อะไรนะโคตรมั่ว
่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้น อันนั้นอีกรายการ อันนี้เล่นเป็นเพื่อนพ่อ อันนี้อันนี้วิดีโอนะครับ ก็สามารถไปช้อปปิ้งของร้านพี่เขาได้
อ๋อ ขายนะ
นี่ครับดีโปรเจกต์ขออนุญาตนะนี่ดีโปรเจกต์ครับผม
ไม่ได้ให้
โอเคครับ
ตอนสี่แปดสักพักเข้าไปร้านเล็กขิด
โอเคครับ ร้านตรงอยู่ตรงซอยลาดพร้าวสี่แปด
สี่แปดครับ
โอเคครับ วันนี้เอาคันไหนมาพี่
ผมไปป้ามา
โอเค โอเคครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ทุกคน เปิดด้านบ้านได้ไหม
ได้
<laughs> เราออกกันตอนหกโมงครึ่งแล้วเราก็กลับมาถึงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับสำหรับงานวันนี้ประมาณสามชั่วโมงในตอนเช้า ก็ถือว่าสนุกสนาน ได้เจอพี่ๆน้องๆชาวมังกี้วันนี้หลายคันอยู่เดี๋ยวนี่ หน้าตาแบบเออ หิวข้าวอะไรใช่ไหม
อืม นี่ไม่พี่ๆน้องๆนะนี่พ่อเลยนะ
<laughs> โอเค จบแล้ววันนี้ อี พี นี้จบแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกินปลาแยกย้ายกลับบ้านนอนก็
ในงานเช้านี้ที่กันทิพย์ไม่ไหวเลย
สนุกสนานดีเหมือนกันนะครับใช่ไหมพี่แก
สงสารบ้าง ครับผม
อี พี สี่แล้วเนี่ยเย็บเย็บ
มันมากเลยทริปนี้บอกเลยว่ามันใครไม่ไปเสียดายพลาดพลาดอย่างแรง
เออ อืม ถ้าอย่างแรงด้วย
ใช่ครับ
นี่ แก๊งฮอนด้า รถ
มันกี้มาร้อยกว่าคัน
ร้อยกว่าคัน
ฮาร์เลย์มาประมาณพันคัน เรียกดูเราดูต่อมต้อยเลยเขามาพันคันเรามาร้อยคันร้อยคันเหมือนเยอะนะรถยนต์อื่นนี่ พันคัน
จะประมาณนี้ อ่ะ กินข้าว เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ